สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทนผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทั้งสองท่านแล้วนะคะ เชิญรับชมวิดีโอ เรื่องอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว ACHIRAYA THIRAPUTTHIPHONG นะคะ รหัส 6350111102 ค่ะ นี่ก็เป็นวิดีโอการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดานะคะ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคืออะไร ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือภาษีที่บุคคลทั่วไปจะต้องจ่ายนะคะ ตามที่กฎหมายกำหนด และมีรายได้เกิดขึ้นถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีค่ะ สำหรับคนที่ต้องยื่นภาษีนะคะ มีรายได้ดังต่อไปนี้ได้แก่คนโสดนะคะ มีรายได้ในปีนั้นเกินกว่า 60,000 บาทขึ้นไป 2. คนที่สมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จะยื่นภาษีก็ต่อเมื่อมีรายได้มากกว่า 120,000 บาทขึ้นไปค่ะ ค่ะ ภาษีที่ร้านค้าหรือคนขายของจะต้องจ่ายนะคะ ได้แก่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ หรือภงด90 คือการนำรายได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ ของปีภาษีนั้น โดยการเสียภาษีจะอ้างอิงตามอัตราภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดาค่ะภงด90 นะคะ จะยื่นภายในวันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคมของปีถัดไปค่ะ ถ้ามีการยื่นออนไลน์นะคะ จะยื่นภายในวันที่ 8 เมษายนค่ะ 2. ภาษีครึ่งปีหรือภงด94 คือ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประเภทหนึ่งที่กำหนดไว้ว่าคนที่มีรายได้ประเภทที่ 5 ถึงประเภทที่ 8 จะต้องยื่นภาษีครึ่งปี โดยการนำรายได้ขายสินค้าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 30 มิถุนายนมายื่นภาษีนะคะ ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ครึ่งหนึ่งของการยื่นภาษีทั้งปีค่ะภงด90 นะคะ จะยื่นภายในวันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายนของทุกปี ถ้ายื่นออนไลน์นะคะ จะต้องยื่นภายในวันที่ 8 ตุลาคมค่ะ 3. ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภพ30 กรณีที่ร้านค้ามีรายได้เกินกว่า 1.8 ล้านบาทต่อปี และไม่ได้รับการยกเว้นการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ โดยเราจะต้องทำการจดภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน 30 วัน หลังจากมียอดขายเกินกว่า 1.8 ล้านบาทต่อปีค่ะ เพื่อเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ของรายได้นะคะ ซึ่งรายได้ตรงนี้นะคะ นับยอดขายรวมทั้งหมดที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายหรือว่ากำไรใด ๆ ค่ะ การยื่นภาษีโดยนำยอดขายในแต่ละเดือนมายื่นภาษีภพ30 ทุกเดือน ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป หากยื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ จะขยายไปอีก 8 วันก็คือ จะต้องยื่นภายในวันที่ 23 ของเดือนถัดไปค่ะ สำหรับรายการลดหย่อนนะคะ แบ่งออกเป็น 4 รายการ โดยรายการที่ 1 นะคะ เป็นค่าลดหย่อนภาษีส่วนตัวและครอบครัวค่ะ ส่วนตัวนะคะ ลดหย่อนได้ 60,000 บาท คู่สมรสลดหย่อนได้ 60,000 บาทค่ะ ค่าฝากครรภ์และคลอดบุตรไม่เกิน 60,000 บาท ภาษีบุตรคนที่ 2 เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งเกิดตั้งแต่ปี 2561 สามารถลดหย่อนได้ 60,000 บาทค่ะ การเลี้ยงดูบิดามารดานะคะ ลดหย่อนได้คนละ 30,000 บาท สำหรับภาษีการอุปละผู้พิการนะคะ จะลดหย่อนได้ 60,000 บาทค่ะ 2 นะคะ ค่าลดหย่อนภาษีกลุ่มประกันเงินออมและการลงทุนค่ะ ภาษีกลุ่มประกันเงินออมและการลงทุนเงินประกันสังคมนะคะ สูงสุดได้ไม่เกิน 5,100 บาท รวมกันได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีค่ะ สำหรับเบี้ยประกันชีวิตและประกันแบบสะสมทรัพย์ ลดหย่อนได้ไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ ประกันสุขภาพได้ไม่เกิน 25,000 บาทค่ะ ประกันสุขภาพของมารดาบิดานะคะ ไม่เกิน 15,000 บาท และกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ ลดหย่อนได้ไม่เกิน 13,200 บาทค่ะ สำหรับรายการที่ 3 นะคะ เป็นค่าลดหย่อนภาษีกลุ่มเงินบริจาคค่ะ การบริจาคนะคะ สามารถลดหย่อนได้ไม่เกิน 10% ของเงินได้หลังจากหักลดหย่อนตัวอื่นๆนะคะ การบริจาคเพื่อการศึกษา กีฬา การพัฒนาสังคม ประโยชน์สาธารณะ และสถานพยาบาลของรัฐนะคะ จะลดหย่อนได้ 2 เท่าของเงินบริจาคจริง แต่ว่าไม่เกิน 10% หลังจากหักของลดหย่อนตัวอื่นๆนะคะ 4. ค่าลดหย่อนกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ดอกเบี้ยกู้ยืมเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยนะคะ สามารถลดหย่อนได้ไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ สำหรับการคำนวณภาษีนะคะ จะได้ภาษีที่ต้องจ่ายเท่ากับเงินได้สุทธิคูณอัตราภาษี เงินได้สุทธิเท่ากับเงินได้ลบค่าใช้จ่ายลบค่าลดหย่อนค่ะ วิธีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ สามารถทำได้ 3 ช่องทางนะคะ ก็คือ 1. การยื่นคำขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภพ01 ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ 2. การยื่นแบบคำขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มภพ01 นะคะ ด้วยกระดาษ ได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา หรือสำนักงานสรรพากรพื้นที่ หรือกองบริหารภาษีธุรกิจขนาดใหญ่ในเขตพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่นะคะ 3. ยื่นแบบคำขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านกรมพัฒนาธุรกิจการค้า พร้อมจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด และบริษัทจำกัด และยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ โดยยื่นภาษีได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ และยื่นภาษีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากรค่ะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการรัฐนะคะ จะต้องเสียภาษีโดยการ 1. การยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปี หรือภงด94นะคะ ใช้สำหรับรายได้ประเภทที่ 5-8 ค่ะ โดยจะยื่นแบบวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายนของปีนั้นๆ ค่ะ 2 นะคะ การยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือภงด90 นะคะ ใช้สำหรับรายได้พึงประเมินประเภทที่ 2-8 ค่ะ จะใช้ยื่นแบบวันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคมของปีถัดไปค่ะ กรณีที่ร้านค้ามีรายได้เกินกว่า 1.8 ล้านบาทต่อปีนะคะ จะต้องทำการจดภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน 30 วัน และการยื่นภาษีภพ30 ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เป็นข้อมูลแบบผิดๆที่ร้านค้าส่วนใหญ่เข้าใจผิดค่ะ 1. หากมีรายได้อื่นไม่ต้องนำมาเสียภาษี ให้เสียเฉพาะเงินได้จากการขายของเป็นข้อมูลที่ผิดนะคะ เราจะนำรายได้พึงประเมินประเภทอื่นๆ ทั้ง 1-8 ประเภทมาคำนวณในการเสียภาษีค่ะ 2. หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ 80% เป็นข้อมูลที่ผิดค่ะ กฎหมายเก่าหักได้ 80% แต่ปัจจุบันหักได้แค่ 60% ค่ะ 3. บุตรลดหย่อนได้แค่ 3 คน ซึ่งเป็นกฎหมายเก่านะคะ กฎหมายปัจจุบันบุตรสามารถลดหย่อนได้ทุกคนที่เข้าเงื่อนไขค่ะ 4. เข้าใจว่าอัตราภาษีบุคคลธรรมดามีแค่อัตราเดียว เป็นข้อมูลที่ผิดค่ะ อัตราภาษีนะคะ มีทั้งหมด 8 อัตราได้แก่ ได้รับการยกเว้นภาษี 5% 10% 15% 20% 25% 30% และ 35% ค่ะ ร้านค้ายังไม่ทราบว่าต้องใช้ภงดฉบับใดในการยื่นภาษีสำหรับร้านค้านะคะ จะต้องใช้ภงด90 ภงด94 และภพ30 ในการยื่นภาษีค่ะ